Honda Monkey 2025 มอเตอร์ไซค์สุดคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในปี 2025 ด้วยดีไซน์ที่ยังคงความน่ารักและเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ตัวรถมาในสีขาวเงางามโดดเด่นสะดุดตาเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความวินเทจผสมผสานกับความล้ำสมัย เครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซีแบบสูบเดียว 4 จังหวะให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง พร้อมระบบเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ตัวรถมีน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายไม่ว่าจะเป็นนักขี่มือใหม่หรือสายคลาสสิกก็สามารถใช้งานได้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ Honda Monkey 2025 ยังมาพร้อมระบบเบรก ABS ล้อหน้าช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ และหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่อ่านค่าง่าย มีสไตล์เฉพาะตัวไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือนอกเมือง Honda Monkey ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณอย่างลงตัว ด้านหลังของ Honda Monkey 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกไว้อย่างครบถ้วน พร้อมเพิ่มความทันสมัยให้เข้ากับยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ไฟท้ายเลดทรงกลมแบบมินิมอลให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่คมชัดในทุกสถานการณ์การขับขี่ ไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวาให้ความปลอดภัยและชัดเจน พร้อมแผ่นกันโคลนที่ออกแบบอย่างสวยงามไม่บดบังความงามของตัวรถ โครงสร้างท้ายรถดูแน่นหนาเสริมด้วยบังโซ่และท่อไอเสียแบบโครเมียมเงางามที่ยื่นออกจากด้านหลังเล็กน้อย เพิ่มเสน่ห์แบบเรโทรให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ที่พักเท้าหลังออกแบบมาให้สอดคล้องกับสรีระผู้โดยสารทำให้การซ้อนท้ายรู้สึกสบายและมั่นคง เมื่อมองจากด้านหลัง Honda Monkey 2025 จะให้ความรู้สึกของมอเตอร์ไซค์เล็กที่เปี่ยมไปด้วยพลังและสไตล์ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่างแต่ยังคงไว้ซึ่งรากฐานความเป็นตำนาน ด้านหลังไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังแสดงออกถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดขององค์การออกแบบอย่างแท้จริง Honda Monkey 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซีแบบ 4 จังหวะสูบเดียวระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านความประหยัดน้ำมันความนุ่มนวลในการขับขี่และความทนทานในระยะยาวเครื่องยนต์ตัวนี้ตอบสนองการเร่งได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบหัวฉีด PGM-FI ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้แม่นยำ ช่วยประหยัดพลังงานและลดมลพิษตัวเครื่องทำงานเงียบให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของมังกี้ที่ทั้งนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความดุดันเล็กน้อยตามสไตล์เรโทร ระบบเกียร์ 5 สปีดที่ได้รับการปรับจูนมาอย่างลงตัวทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและขี่สนุกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ขี่มือใหม่หรือมือโปรก็สามารถควบคุมได้ง่ายดาย เครื่องยนต์ของ Honda Monkey 2025 ไม่ได้มีดีแค่เรื่องขนาดที่กระทัดรัด แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือความคาดหมายในทุกรายละเอียด